สาวใหญ่ช้ำรักหลวงพี่แอบนอกใจทิ้งไปมีผู้หญิงใหม่แค้นหนักลั่นแรงหลวงพี่ไม่ตายคาผ้าเหลืองหรอกแต่จะตายเพราะอะไรมาดูกันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เพจเจมอย วี พลัส นะคะซึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพพระกับสีกาคนหนึ่งค่ะพร้อมกับแคปชั่นหลวงพี่เอาหนูแล้วทิ้งเสียใจนะรู้ไหมถึงหลวงพี่จะไปมีคนอื่นจะไปเอากับคนอื่นหนูก็รอหลวงพี่ที่กุฏิเสมอนะซึ่งนั่นก็ทำเอาชาวเน็ตตามมามุงกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะและไม่กี่นาทีต่อมาค่ะเจ๊ม้อยก็ได้ออกมาตอกย้ำความฉาวอย่างต่อเนื่องด้วยการลงแชทไลน์ของผู้หญิงคนนั้นที่คาดว่าส่งหาพระที่อยู่ในภาพพร้อมกับแคปชั่นเขาว่าหลวงพี่เอาหนูแล้วทิ้งเสียใจนะรู้ไหมถึงหลวงพี่จะไปมีคนอื่นจะไปเอากับคนอื่นหนูก็รอหลวงพี่ที่กุฏิเสมอนะซึ่งในแชทนั้นนะคะหญิงสาวได้ทิ้งท้ายข้อความว่าชีวิตของหลวงพี่ไม่ตายเพราะผ้าเหลืองหรอกแต่ตายเพราะซึ่งในแชทยังระบุอีกด้วยนะคะว่ารักมากก็เจ็บมากหนูจะอาละวาดและทำลายทุกอย่างชีวิตหนูมันไม่มีอะไรเหลือแล้วอย่าสึกในพรรษานะคนดีๆมันจะเป็นคนบ้าหนูจะดูว่าป่าคนนี้จะเป็นบุญทุ่มได้อีกนานแค่ไหนถ้าไม่ได้อาศัยผ้าเหลืองหาแดกจะแดกจากตรงไหนแล้วโยมสามคนที่จะมาถวายตั้งสี่ล้านเขาก็รู้เรื่องกับหลวงพี่แล้วเพื่อนเยอะเนี่ยสึกไปก็ไม่อดตายหรอกเพื่อนเขาช่วยได้หนูอยู่นิ่งๆก็บอกกูไม่มีตังค์ให้มึงไม่มีตังค์ไม่เป็นไรก็จะได้รู้กันหนูจะพูดความจริงกับโยมทุกคนที่จะมาทำบุญชีวิตหลวงพี่ไม่ได้ตายคาผ้าเหลืองหรอกแต่จะตายเพราะกี้ซึ่งจากเรื่องราวนี้นะคะเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ